สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมครับไปชมที่ดิน เป็นโครงการจัดสรรครับที่ต้องการที่จะเทคโอเวอร์ ให้กับนักลงทุนครับที่ต้องการมาลงทุนเกี่ยวกับบ้าน จัดสรรครับ ถนนเส้นนี้ครับถนนบายพาสพื้นที่ตำบลบางบริบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ถนนเส้นรอบเมืองปราจีนบุรีครับ ถ้าเราวิ่งตรงเข้าไปครับก็จะไปเข้าตัวเมืองปราจีนบุรี ครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับมาถึงแล้ว ที่จะติดถนน4เลนที่แปลงนี้ครับเป็นพื้นที่โครงการบ้านจัดสรร มีทั้งหมดนะครับที่แบ่งไว้20ล็อกครับ20หลังมีสร้างเสร็จไปแล้วครับบางส่วนแปลงนี้ขออนุญาตปลูกสร้างเรียบร้อยครับขออนุญาตจัดสรรเรียบร้อย รอคุณผู้ชมครับมาเทคโอเวอร์ดำเนินธุรกิจกิจการเกี่ยวกับบ้านจัดสรร ขายต่อได้เลยครับแปลงนี้เนื้อที่4ไร่2งาน34ตารางวาครับผังที่เราแบ่งไว้ครับทั้งหมด20แปลง บ้านเดี่ยวที่เราสร้างเสร็จแล้วครับ3หลังพร้อมจัดจำหน่ายได้เลยครับ ที่ของเราจะติดถนน4เลนครับเส้น บายพาสปราจีนบุรี ที่ตั้งโครงการครับจะอยู่ใกล้ถนน4เลนตัดใหม่ที่ตัดมาจากอำเภอบ้านสร้างครับ มาอำเภอเมืองปราจีนบุรีเส้นตรงเลยนะครับเส้นนี้ และก็ของเราจะติดถนนเส้นบายพาสซึ่ง จากตรงนี้ไปโรบินสันปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้น เข้าตัวเมืองครับประมาณ3กิโลเมตร ครับบ้านสร้างเสร็จแล้วครับโซนนี้จะเป็นบ้านทรงมินิมอลขนาดเนื้อที่ครับ56ตารางวา บ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลครับ ขนาดเนื้อที่56ตารางวา อยู่ใกล้ตัวเมืองปราจีนบุรีอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับอยู่ใกล้ห้างโรบินสันปราจีนบุรีระยะทางประมาณ2กิโลเมตรครับจากตรงนี้เดินทางไปช้อปปิ้งห่างจากโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับระยะทางประมาณ4กิโลเมตร โครงการบ้านจัดสรรครับที่พร้อมจำหน่ายยกโครงการให้กับคุณผู้ชมนักธุรกิจที่ต้องการมาสานต่อธุรกิจบ้านจัดสรรครับ โซนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างบ้าน2ชั้นครับซึ่งมีอยู่3โครงสร้างครับ ในแปลงเดียวกันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสำนักงานขาย เราวางระบบสาธารณูปโภคไว้ให้กับคุณลูกค้านักลงทุนเรียบร้อยครับ เพียงแค่ท่านนะครับมา ดูแพลนแบบแพลนครับแล้วก็หาผู้รับเหมาครับมาสารงานต่อได้เลยครับในระหว่างที่เรา ก่อสร้างเพิ่มเติมครับเราก็ยังสามารถที่จะจัดจำหน่ายหลังที่เราสร้างเสร็จไปแล้วครับเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวครับส่งมินิมอล3หลังครับพร้อมจัดจำหน่ายได้เลย แปลงนี้เราขายยกแปลงครับ ราคาไร่ละ4ล้านนะ คุณลูกค้าก็จะได้ทุกอย่างเลยนะครับในนี้ นะครับมีบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว3หลังนะวางระบบสาธารณูปโภคครับถนนไฟฟ้า น้ำประปาครับ แล้วก็โครงสร้าง บ้าน2ชั้นอีกนะครับพื้นที่ทำเลใกล้ตัวเมืองใกล้โรบินสันปราจีนบุรีตรงนี้ ใกล้โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน บายพาสครับบายพาสปราจีนบุรี ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะไปออก อำเภอประจันตคามครับ ซึ่งรถจากอำเภอประจันตคามก็จะมา เลี้ยวขวาตรงนี้ครับเข้าในตัวเมือง นะต้องผ่านยังไงก็ต้องผ่านเส้นนี้ครับถนนปราจีนตคาม จะอยู่ใกล้กับถนนเส้นตัดใหม่ครับ ตัดใหม่จากอำเภอบ้านสร้างครับตัดขึ้นมาปราจีนบุรีนะครับถ้าเราวิ่งไปด้านนี้ครับก็จะเข้าตัวเมืองปราจีนบุรี ที่ตั้งโครงการของเราครับอยู่เส้นยุทธศาสตร์เลยนะครับ การเดินทางจากอำเภอประจันตคามกบินบุรีครับเข้าตัวเมือง มาช้อปปิ้งในเมืองครับ ก็จะผ่านถนนเส้นนี้ ถ้าคุณลูกค้าจะเดินทางไปบ้านสร้างเข้ากรุงเทพครับเราก็จะวิ่งบนถนน4เลนตัดใหม่ ครับพื้นที่โครงการของเราครับ3หลังนะที่มองเห็น หลังแรกครับก็เหมาะเปิดเป็นห้างสะดวกซื้อครับ โชว์รูมร้านค้า ร้านเซอร์วิสนะหรือว่าจะเป็นลานพักลานจอดก็ได้ครับ สร้างโกดัง warehouse เพิ่มเติมได้เลยครับตรงนี้ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ครับกรณีครอบครัวใหญ่ๆครับมาสร้างเพิ่มเติมกับโครงสร้างและแบบที่เรามีไว้ให้อยู่แล้วครับ ที่แปลงนี้ครับจะห่างจากจังหวัดนครนายกครับระยะทางประมาณ35กิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ110กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ110กิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ140กิโลเมตร ไปด่านเขาใหญ่ครับระยะทางประมาณ25กิโลเมตร ครับหากคุณผู้ชมครับกำลังมองหาธุรกิจบ้านจัดสรรครับแปลงนี้สามารถมาดำเนินธุรกิจกิจการต่อได้เลยครับ4ไร่2งาน34ตารางวาขายราคาไร่ละ4ล้านครับ พร้อมบ้าน3หลังและก็โครงสร้างครับ3โครงสร้าง ที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จครับ มีสำนักงานออฟฟิศ1หลังครับตรงนี้ พื้นที่ตำบลบางบริบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 0860188856 ครับ ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมเข้าชมโครงการบ้านจัดสรรครับแปลงนี้ วันนี้ธารากลับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมกับขอบพระคุณอย่างสูง ในโอกาสจะสิ้นปีครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ธาราขออำนวยอวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างขอให้คุณผู้ชมทุกท่านร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ